iOS 15 เปิดโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงาน WWDC 2021 ที่ผ่านมา จะมีอะไรใหม่น่าใช้ขนาดไหน iPhone รุ่นไหนอัพได้บ้าง คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอกคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเลยนะ สำหรับ iOS 15 มันมีอะไรใหม่บ้างล่ะ คัดฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาให้แล้ว บอกเลยเขาเน้นความสำคัญเรื่องการเชื่อมต่อ FaceTime นี่มี Spatial Audio ระบบเสียงสมจริงตัดเสียงรบกวนได้นะครับ บอกได้เลยว่าวิดีโอของคุณจะสนุกยิ่งขึ้น ยิ่งคอเป็นกลุ่มเนี่ย เสียงเพื่อนพูดมาทางซ้ายพูดมาทางขวาคุณจะหันตามเลยทีเดียว แถม FaceTime มีโหมด Portrait ด้วยนะ สามารถสร้างลิงก์ให้เพื่อนในมือถือ Android และ PC Windows เข้ามาได้ด้วยนะครับ แชร์หนัง Apple TV Plus เพลง Apple Music พร้อมกับเพื่อนแบบ Real Time อนาคตน่าจะมีแอปมากขึ้นที่สามารถแชร์ดูกับเพื่อนได้ โดยที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันนะ อัปเดต Apple Map เพิ่มกราฟิกให้มีความสวยงาม เพิ่มรายละเอียดสถานที่นำทาง และสามารถนำทางด้วย AR เพียงแค่คุณยกกล้องเข้ามาส่องถนนแค่นี้เอง Wallet ใช้สำหรับเก็บบัตรดิจิทัลอย่างเช่นคีย์การ์ดต่างๆ แต่ประเทศไทยยังไม่มีนะจ๊ะ แอปโน้ตใหม่สามารถแท็กคนสร้างได้ หรือจะกล่าวถึงในการแชร์โน้ตจัดประเภทโน้ตได้รวดเร็วด้วย การแจ้งเตือนแบบใหม่ สามารถเลือกแจ้งเตือนสิ่งสำคัญในเวลานั้นได้ อะไรที่เราสนใจก็ให้มันไว้บนสุด เผื่อว่าเราจะได้อ่านก่อน และสามารถโฟกัสการแจ้งเตือนได้อีกด้วยนะครับ ระบบอัจฉริยะ Write ตรวจหาคัดลอกข้อความจากรูปภาพมาได้ รุ่นที่สามารถอัพได้ใน iPhone iOS 15 นี้ก็จะได้ตั้งแต่ 6s เลยนะครับ SE รุ่นแรกก็ได้ ถือว่าผิดคาดนะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ได้ คาดว่า iOS 15 จะปล่อยในเดือนกันยายนนี้เนี่ยแหละ สาวก Apple รอกันหน่อยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ ใครที่รอ iOS 15 เตรียมเลย เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว